เพลง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเด็กๆกินหัวอาหารนะคะ กินหัวอาหารจะช้าสักหน่อยไม่เหมือนกินข้าวนะคะ กินข้าวนี่เร็ว แป๊บเดียว อันนี้แพนด้าน้อย แพนด้าใหญ่เป็นพ่อของแพนด้าน้อย ชาโค เฉาก๊วย เฉาทำไมไม่กินล่ะลูก อิ่มแล้วเหรอลูก เฉาเฉาทำไมไม่กินล่ะลูก
มา
เฉามันบอกค่อยกินแหมมันเป็นอย่างนั้น
นะ
แล้วมักกินข้าวบ่
หมาที่โค
โอ้อ้วนกินเก่งมากเลยแพนด้าน้อยกินเก่งมากหมดแล้ว เสร็จอ้วนแล้วทีเนี้ย เสร็จแพนด้าน้อยแล้ว แพนด้าน้อยเหมารอบครับ อ่ะกินลูกกิน เช้าเช้ากินนิดเดียวเอง คงไม่ชอบหัวอาหารนะคะ แต่กินข้าวนะได้เยอะ
กินข้าวน้ำบ่
ฮะ
กินข้าวน้ำบ่ หรือว่าสิท่าเอื้อย
จัก
กันไปกินของพ่อก่อนก่อน
เออ
แต่น่าจะไปเลย
ก็เส้นยังกิน
ก็ของทอดเลย
ยำหมูยอก็อร่อยนะ
ข้านทอดเอา
มันไม่มีเครื่องใช่ไหม ใส่แต่มะนาวก็ได้
ข้านตำ
มึงแผ่นใหญ่กินแผ่นใหญ่กินผันเมิด
นี่
เฉาก๊วยกินได้น้อยหนึ่งได้ค่ะลูกมันเป็นอย่างวะ แผ่นนี่กินอย่างเดียวแผ่นน้อยนี่กินอย่างเดียวเลย ตัวใหญ่เหมือนพ่อนะคะแพนนะ หน้าเหมือนแม่แต่ตัวเหมือนพ่อ เอาสู้กันสองพ่อลูกกินเลยลูกกินเลย เอาเลยแพนกินเลยลูก กินเลยลูกนะเหลืออยู่เอากินเลย เอาลูกอ่ะ โอ้สองพ่อลูกสู้ตายเว้ย ตัวใหญ่เหมือนพ่อเลยค่ะนะ แม่ก็คือเฉาก๊วยเฉาก๊วยตัวเล็ก ออกมาหน้าเหมือนแม่แต่ตัวเหมือนพ่อ อันนี้พ่อ สองคนเหมารอบเลยจ้า เท่ากับสองคนนี่เหมารอบเลยโม <laughs> เหมารอบเลยสองพ่อลูกนี่เหมารอบเลยจ้า ยุงกัด
ฝนตก
ยุงเยอะมากเลย ไปแล้วเรียบร้อย อิ่มเรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้แพนด้าใหญ่สู้ตายครับ <laughs> เพิ่นคือสิมักหัวอาหารเนาะเพิ่นนี่เนาะ ปกติเรากินได้บ่หลายนะ แต่วันนี้แกกินได้เยอะมาก แพนด้าใหญ่กับแพนด้าน้อยเหมารอบจ้า อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ